ครับกลับมาช่วงนี้ครับต้องบอกเลยว่าเราได้ไก่ทอดหาดใหญ่อิสลามมันหอมมันอร่อยมากแน่นอนครับกลับมาต่อยอดคือเขายอดอยู่แล้วเราก็เลยคิดว่าอะไรที่กินกับไก่ทอดนอกจากไก่แล้วก็จะมีข้าวแน่นอนข้าวที่เราจะใช้ในวันนี้เป็นข้าวที่เรากินกันปกติจากหุงข้าวธรรมดาเราทำเรื่องของข้าวมันนี่ข้าวมัน กินแบบว่าไร้กังวลนี่นะครับ Tasty Fit อันนี้เรากินแบบไร้กังวลเราใช้นี่เลยกะทิธัญพืชใช้ได้เหมือนกะทิจริงและนี่คือเมนูที่มีชื่อว่าไก่ทอดหาดใหญ่กับข้าวมันกะทิธัญพืชข้าวที่เราใช้ผมเลือกใช้ข้าวหอมมะลิไม่ใช่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ทำได้อีกแบบหนึ่งแต่วันนี้ผมจะมาแบบว่าถ้าเป็นหม้อหุงข้าวเราก็ใช้หม้อหุงข้าวได้เลยเวลาเข้าครัวเฮ้ยที่บ้านมีแค่นี้ทำไงอ่ะก็ทำได้ฮะเพราะว่านี่คือวิธีการ ทำข้าวแบบสนุกๆเนาะก่อนอื่นอันนี้ใช้นี่ Tasty Fit กะทิธัญพืชซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าอันนี้ไม่มีคอเลสเตอรอลลดปัจจัยเสี่ยงเรื่องของโรคหัวใจในการเป็นโรคหลอดเลือดดีมากครับที่สำคัญคือเขาได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นอาหารไทยหัวใจดีนี่ตานี้เลยเป๊ะเพราะฉะนั้นท่านปลอดภัยแน่นอนครับตัวนี้ไม่มีคอเลสเตอรอลยืนยันครับกินได้ไร้กังวล เหมือนกะทิจริงเป๊ะเอาละตรงนี้ตั้งไว้ก่อน มาเริ่มกันที่ตัวข้าวข้าวปกติเขาก็จะซาวตัวนะครับใช้มือใช้นิ้วให้ดูเขี่ยดูนี่ถ้าปกติเนี่ยถ้าข้าวมาเราก็มาดูว่ามันมีเศษผงเศษอะไรถ้าท่านไม่มั่นใจก็ซาวข้าวอย่างนี้ ฮะ อันเนี้ยถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะซาวใช้น้ำเยอะครับแล้วก็จะดูว่าเศษสิ่งสกปรกมันจะลอยขึ้นมาครับดำๆมันจะลอยขึ้นมาถ้ามันมีน้ำพวกนี้ทิ้งครับ ซึ่งเขาซาวเยอะครับทิ้งเลยบางทีเราก็ต้องรู้ว่าการซาวข้าวสมัยนี้ถ้าเขาคัดฝุ่นมาอย่างดีแล้วมันใช้ได้เลยครับอันนี้ผมแค่ให้ดูว่าผมน้ำมีประมาณนี้ผมไม่อยากเทมันออกเพราะมันไม่สกปรก ผมจะบอกว่าผมจะผสมส่วนผสมหนึ่ง ฮะ นี่เลย เนื่องจากเราทำข้าวมันกะทิธัญพืชใช่ไหมครับแน่นอนส่วนผสมต้องมีกะทิใช้ได้เหมือนกะทินี่เลย Tasty Fit แล้วผสม1ต่อ1เอาง่ายๆจำง่ายๆก่อน1ต่อ1 Tasty Fit ครับอันนี้ขยับไปนิดนึง แล้วเราก็แค่ตวงข้าวนี้ผมตวง2ถ้วยตวงโดยประมาณเราก็ใช้ กะทิธัญพืช Tasty Fit สัก1ต่อ1เรามีน้ำอยู่แล้วอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันจะเป็นประมาณอัตราส่วน1ต่อ1ครึ่งโดย ปริยายโอเคครับอันนี้ แล้วก็ใส่ Tasty Fit กะทิธัญพืชลงไป1ส่วน โดยประมาณนี้ โอเคและน้ำเปล่าอีก1ส่วนนี่1ส่วนลงไปมันก็จะเกิดความใสสบายแบบนี้เอาประมาณนี้ก่อนให้เห็นว่านี่ครับกะทิธัญพืช Tasty Fit เนี่ยเขาจะค่อนข้างเป็นครีมที่สวยแล้วก็เข้มข้นจากตรงนี้ เราได้ส่วนที่เป็นน้ำโอเคครับผมก็จะบอกว่าตั้งเตาให้ร้อนครับเพราะเดี๋ยวเราก็จะใส่กะทิธัญพืชผสมน้ำเรียบร้อยแล้วโอเค ไม่ใช่ นั่นแหละครับนิดเดียวครับแค่มันเป็นหอมๆค่อยๆครับ โอเคครับเราก็จะค่อยๆผัดเข้าไปครับ ปกติถ้าหุงข้าวแบบโบราณหุงข้าวใส่น้ำเยอะครึ่งหนึ่งปิดฝาเอาไม้ขัดปุ๊บเป็นเตาถ่านมันก็จะหอมถึงเวลาเดือดประมาณสัก15 นาทีเขาก็จะค่อยๆรินน้ำออกรินน้ำออกคือเขาเรียกว่าหุงแบบเช็ดน้ำสมัยนี้ไม่เห็นแล้วสมัยก่อนคุณแม่ให้เช็ดบ่อยฮะเพราะว่าทำหกครับไม่ใช่อะไร ผมบอกว่าอันนี้ผัดไปด้วยกันได้คือลูกเดือยครับสักช้อนหนึ่ง ลูกเดือยจะสุกช้าหน่อยน้ำนิดหน่อยครับ เอาละครับอันนี้เป็นของเหลวครับนั่นก็คือที่เราผสมไว้1 ต่อ 1ใช่ไหมครับอันนี้ผมจะหรี่ไฟแล้ว หรี่ไฟเป็นไฟอ่อนค่อยๆให้ข้าวเขาอิ่มไปกับตัวกะทิธัญพืชของเราอันนี้เราก็จะให้น้ำเขาท่วมได้เลยครับ กลับมาใช้นี่แล้วกันเพราะว่า ไอ้นี่มันนุ่มไปหน่อยถ้ามีเตาอบก็เอาฝาปิดนะหรือฟอยล์ปิดแล้วใส่เตาอบ180 องศาประมาณ25 นาทีออกมาก็จะเป็นข้าวอบที่แบบว่าหอมมันเรียบร้อยดีนะครับ ฮะโอเค นั่นอย่างนี้ค่อยๆไปครับค่อยๆให้เขาอบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆต่อข้าวมันต้องมีอะไรบ้างกินกับไก่แน่นอนข้าวมันต้องมีส้มตำข้าวมันก็คือข้าวมันส้มตำแบบไทยๆ โอเค มาเริ่มกันแบบ พริกกระเทียมดีกว่านะอันนี้คือพริก เวลาไปตามกองถ่ายหูชอบมากเลยเขาถามว่าพี่ตั๊กชอบกินเผ็ดไหมชอบเอาเลยพริกใส่ก่อนกระเทียมตาม ประมาณนี้ นะ กุ้งแห้งเนี่ยจริงๆแล้วถ้าแช่น้ำมันนิ่มแล้วไม่มีปัญหาครับใส่ไปก่อนนำร่อง แค่นี้ครับเราก็จะมีมะเขือเทศ นะฮะ โอ้ผมชอบมากแล้วก็ใส่นะมีน้ำตาลปี๊บใน น้ำปลาซะหน่อย ฮะมะนาว นั่นแหละครับ หอมเชียว อันนี้คือ ใส่ตามชอบครับส่วนใหญ่แล้วก็จะมา อันเนี้ยเผ็ดน้อยๆกำลังดีอุ้ย ลืมเลยจะไหมไหม ครับข้างล่างเขาจะแห้งครับข้างล่างเขาจะแห้งเห็นไหมครับ นี่ครับ ผมจะเติมส่วนที่เป็น ถั่วซีกครับซึ่งถั่วซีกเนี่ย เราก็ให้สีสันเขานะครับ โอเคครับชิมข้าวเล็กน้อย ปรุงรสเล็กน้อยครับใส่เกลือไปหน่อย ให้ออกมันๆเค็มๆปิดฝา ให้เขาระอุอีกสัก5 ถึง 10 นาทีแค่นั้นเลยโอเคระหว่างนี้ครับมาต่อนี่คือน้ำส้มตำที่เราทำเสร็จแล้วถั่วเล็กน้อยนี่ ผมอยาก บดเขาหน่อยหนึ่ง อันนี้คือสิ่งที่เราจะใส่ตามลงไปสุดท้าย นั่นแหละครับกะพอให้เขา เข้ากัน นุ่มๆโอเค และที่เหลือคืออันนี้ครับนี่ครับเพิ่มสีสันและรสชาติที่สุดยอดลงไปอีก พอนุ่มๆพอครับให้ตัวมะละกอเนี่ยเขาซึมไปกับรสชาติของ น้ำซอสส้มตำที่เราทำไว้เป็นอัน จบพิธี อย่างนี้พร้อมไหมฮะกินได้แล้วมาเลย ตึ้งข้าวเราประมาณนี้ตอนนี้ชิมสิครับอยากรู้นี่ครับ นี่ครับมันจะมีความนุ่มของตัวเทสตี้ฟิตกะทิธัญพืชของเราหอมๆตัวเม็ดข้าวเนี่ยมันจะมีความกรุบอยู่ข้างในเป็นไต่ๆนิดๆและข้างนอกเนี่ยมีความนุ่มมีความหอมของข้าวที่สุกแล้วก็ซึมซับกับรสชาติของตัวกะทิธัญพืชที่เราใส่ลงไปเป็นความมันอยู่ภายนอกอันนี้ถือว่าอร่อยนะครับอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของคอเลสเตอรอลเพราะว่าในกะทิธัญพืชเขามีผลวิจัยรับรองด้วยว่าช่วยคอเลสเตอรอลรวมโดยรวมในร่างกายลด 12% ที่สำคัญคือไม่มีสารก่อภูมิแพ้ทั้ง 8 ชนิด มาใส่พิมพ์กันเลยดีกว่าร้อนๆแบบนี้แหละ ผมลืมโทษ น้ำนิดนึง นั่นให้น้ำเคลือบนิดนึงครับเวลาใส่ข้าวจะได้ไม่ติดพิมพ์ โชะ ฮึบตึ้งครับ นี่เป็นส้มตำหอมมากเลย จัดจ้านจัดจ้านและแน่นอนครับสุดท้ายเลยชิ้นสวยๆที่คุณชอบนะจะหั่นสักหน่อยก็ได้ เพื่อให้เห็นว่าชิ้นงานเขาเป็นยังไงนะครับ ครับและนี่คือพร้อมเสิร์ฟครับเมนูที่มีชื่อว่าไก่ทอดหาดใหญ่กับข้าวมันกะทิธัญพืชพร้อมเสิร์ฟเชิญครับ ขออนุญาตดูข้าวก่อนเลยนะ นี่ท่านผู้ชมครับ หอมอร่อยมากครับ กลิ่นเหมือนกะทิจริงๆดังนั้น Tasty Fit ใช้ได้เหมือนกะทิจริงๆครับ หอมตำ นี่ อร่อยมาก สุดยอด ไม่ได้ชมตัวเองจะบอกว่าคือทุกอย่างมันลงตัวมาก วัตถุดิบดี ทำแล้วอะไรก็ดี แน่นอนครับ เราได้ไก่ทอดหาดใหญ่อิสลามนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้ก็สุดยอดอยู่แล้ว ต่อยอดด้วยการทำข้าวมัน ใช้กะทิเทสตี้ฟิตหอมอร่อยเหมือนกะทิจริง ๆ เลย เรียกได้ว่าทั้งของคาวของหวาน ใช้ได้เลยครับ ซึ่งถ้าคุณสนใจอยากจะใช้นี่นะครับกะทิธัญพืชเทสตี้ฟิตบอกเลยว่าตอนนี้เขามีกิจกรรมดีๆครับ แจกฟรีไปทดลองใช้กันเลย วันนี้เราออกอากาศใช่ไหมวันศุกร์1 ทุ่มพรุ่งนี้คุณติดตามได้เลยใน Facebook ของเรา ว่าเขาจะมีอะไรบอกเลยว่า ฟรีไปทดลองใช้อย่างที่ผมใช้ แล้วดูว่าผมพูดจริงหรือเปล่า ครับอย่าลืมนะครับ ถึงพริกถึงขิงครับ1 ทุ่มตรงทุกวันศุกร์ Facebook ครับ ออนไลน์เป๊ะๆ ดูย้อนหลังได้ YouTube อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคน ขอบคุณทุกคำแนะนำติชมตลอดเวลาที่ผ่านมา แล้วเจอกันใหม่ครับ วันนี้ขอให้อร่อยกับ ข้าวมัน นี่แหละกะทิธัญพืช กับไก่ทอดหาดใหญ่อิสลาม สุดยอดจริง ๆ และนี่คือความอร่อยของคนไทย แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ ลา